คลุกก่อนเดี๋ยวเส้นมันยังไม่
อืมเราอ่ะนี่มันบะหมี่น้ำแล้วจาน
เดี๋ยวรอเส้นมันดูดก่อน
นี่มันไม่น่าใช่บะหมี่แห้งแล้วเดี๋ยวให้พ่อทำตะกร้าสอง
ใช่ครับ
ในระหว่างว่างๆพ่อลุยตะกร้าสองแล้วแม่ตะกร้าสองกินนะพี่จูนรอก่อน
นี่ รอก่อนรอเส้นมันดูดก่อนเดี๋ยวมันดูด่
พ่อ ไม่ใช แล้วพ่อไม่ได้ใส่น้ำส้มให้หมามีไง
น้ำ ยังยังไม่เขาคลุกให้แม่ให้น้ำมันหายไปก่อน
ตะกร้าสองคือหนึ่งช้อนในน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วจบเลยหนึ่งช้อนในน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วจบเลยเปิดดูอ้าวแม่หายใช่พี่ตุ๊กตาสัญญาณเน็ต เป็นอะไรไม่รู้พี่พีชพี่เจก็เลยลงเลยแม่เห็นไหมทุกคนยังคิดเหมือนแพทเลย
สัญญาณหาย อ่ะ ว่า
น้ำเยอะมาก
นี่มันหายไปหมดแล้วนี่นี่ มันหายไปหมดแล้วครับเมื่อกี้มันไม่ได้คลุกเส้นไงเส้นมันยังไม่ดูดไง
เถียงเก่ง
เนี่ยอร่อยเส้นไปก่อน
พ่อเทแม่นึกว่าอะไรปะ
ว่าอะไรครับ
เราสั่งน้ำเหรอวะ เรา เราสั่งบะหมี่น้ำเหรอ
ต้องให้เส้นมันดูดซึมเข้าไปก่อน
อ่า ใช่พี่เถียงเก่ง นี่ไงมันเค็มนะแม่ คือมันไว้กินแบบน้ำคุกกี้ เนี่ยจิ้งจกยังทักเลย เออน้ำส้มหน่อยน้ำส้มน้อยไปเปล่า
อ่ะน้อยไปเหรอ
น้อยไปหน่อยนะอ่ะโอเคอ่ะคุกคุก
โอเคคลุกก่อนคอยดูนะเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเส้นมันจะดูดน้ำฟึบฟึบฟึบทีเนี้ยอร่อย
จิ้งจกอยากกินด้วย ยังทักเลยหอมอะไรอ่ะ
อะไรจ๊ะ
หอมอะไรอ่ะ
บะหมี่เป็ด
หอมกลิ่นมาม่าหมูสับแต่ก่อนอ่ะอุ้ยเธอเกิดไม่ทัน
โฆษณาเหรอ
โฆษณา
อ๋อไม่ทัน
หอมอะไรอ่ะใช่ป่ะหอมอะไร ฉันคือ
แม่เล่นเหรอ
แม่เล่น
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นสิบหก
อ๋อเดี๋ยวไปหาดีกว่า
เออแบบนี้น่ากินมากค่ะแม่อ๋ออ่าเข้าข้าง
ให้เส้นมันดูดน้ำแล้วแม่จะเจอกับความ
เข้าข้างหนึ่งอ่ะแฟดเซลเอาพ่อไม่กินอ่ะเนี่ยพ่อชอบเป็นอย่างนี้แล้วพ่อก็ไม่กินข้าวพร้อมกัน
ฉ่ำ นี่เดี๋ยวทำ ทำแฟลชเซลให้แม่แป๊บเดียวเดี๋ยวกินแล้วค่ะ
อ้างไปเรื่อยแล้วกลางคืนก็แล้วก็ทำมาเป็นโอ้ย
ลืมไงก็ลืมกินไปเลยไง
เออ อ่ะพี่ต้นไม้บอกว่าเข้าใจพ่อละ
ครับผม
รออืดใช่ไหมครับเดี๋ยวก็แห้ง
ใช่ให้เส้นมันดูดน้ำสักนิดนึง แล้วมันจะกลมกล่อม
ลูกชายลงมาเถอะแม่ให้อภัยแล้ว คืออย่างงี้
น่าจะยังไม่กล้าลง
นางยังไม่กล้าลงนางมีเรื่องราว
อืม
คือแพทให้ให้เขาเรียนพิเศษกับคุณครูคนสวยสองชั่วโมง แต่เผอิญตอนพ่อขึ้นไปบนห้องสิ่งที่พ่อเห็นคือ
นอนตัก
นอนตักคุณครูแล้วพ่อก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่เรียนอะไรเงี้ยคุณครูบอกว่าน้องไม่ยอมอ่านไม่ยอมเลยเลยบอกว่าเหนื่อยเบื่อ
ไม่เรียนไม่อ่าน ใช่ เบื่ออ่านซ้ำๆ
เบื่ออ่านซ้ำๆไม่อยาก ก็เลยนอนเล่นกับคร
อืม
ู เออแล้วก็เลยไม่กล้าลงมาเพราะปกติหกโมงเป้งเนี่ยลงแล้ว
ครับ
นี่ไม่กล้าลงมาเข้าใจป่ะพี่เบค origin origin วันนี้พ่อไม่กินถั่วเออ
ไม่กินครับ
ทำไมอ่ะแหยมเขาไปตลาดอ่ะวันนี้ฉันงงมากที่เธอไม่บอกแหยมว่าซื้อถั่วให้หน่อย
ไม่กินเดี๋ยวไม่ได้ช่วยแม่ขายของ
นี่ นี่ ดีลูกสาว
กินบะหมี่เป็ด
ไม่ไม่ใช่ลูกสาวแม่ลูกชายเมื่อกี้ถามละวันนี้ให้เป็นลูกชาย เป็นไงเจ้านี้อร่อยไหม รู้ป่ะตำนานเจ้านี้เปิดมาแล้วร้อยสี่สิบสองปี
หุยไม่เคยปิดเหรอร้อยสิบสองปี
ไม่เคยปิด
เฮ้ยแล้วเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่ปิดเหรออ๋อ
อืม เปิด
แล้วเขาไม่พักไม่นอนกันบ้างเหรอร้อยสี่สิบสองปี
ผัดเวร
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเธอไม่เคยถามหมอเซเว่นอะ
อ๋อ
โอเคลงมาได้แม่โอเคลูก
ไม่โอเค
แม่โอเคลูก ลงมาเลย อุ้ยตกบันไดเหรอลูก สวัสดีค่ะครู เลนอย่าทำหน้าอย่างนั้นน่ะแม่ไม่รู้สึกดีเลย ที่กินอยู่ก็ทำมาแล้ว
สวัสดีครับครู
ที่กินอยู่
ใครครับ อ๋อไม่ไม่ครับไม่ไม่
ที่กินอยู่ก็ทำมาเนี่ยร้อยสี่สิบสองปี
อืม ใช่
ถึงว่าอืดพอดีเลยแล้วที่อยู่ในจานไม่ถึงหมายถึงร้านเขาอะเธอมันชื่อว่าวรจักรเป็ดย่าง
ประจักษ์ เป็นลูกค้าเขาจริงหรือเปล่า
ฉันขอโทษ
ประจักษ์
ประจักษ์เป็ดฉันขอโทษได้ไหม
นี่นี่ของเล่นอันนี้
ชื่อว่าประจักษ์เป็ดย่าง
ประจักษ์เป็ดย่าง
เออแม่อยากได้เรื่องสิว ผิวสิวผมตะกร้าสองแม่พ่อทำ flash sale หรือยังเธอ
ทำแล้วครับขึ้นมาแล้วเนี่ยลืมปรับให้เลย
ว้าย
<laughs> ทำแล้วยี่สิบนาที
จากสามร้อยเก้าสิบเหลือ
สามร้อยห้าสิบ
พี่เลสมามัมมัมกับแม่นะ ไหนเล่าซิมันเกิดอะไรขึ้น อย่ากินขี้มูกลูกแม่ขอร้อง
เอาขี้มูกมาใส่บะหมี่นี่
สวัสดีครับคุณหล่อ รักที่สุด รักที่สุด รักอุ้ยแผลหายแล้ว
จริงเหรอ
ราดเยอะมันเค็มอ๋อฉันรู้แล้ว เธอต้องการตุยฉันทางอ้อม
ไม่ใช่นี่ของลูก
นี่ของฉันใส่น้ำเยอะมันเค็ม
อยากให้แม่กินแบบอร่อย
มันเค็ม พี่เลส พี่เลสไม่ได้เป็นอะไรพี่เลสก็คือ เป็นพี่เลสไม่ได้เป็นอะไรพี่เลสบอกเป็น
เป็นตุ๊ส
อืม
ฮะ
เป็นอะไรลูก พ่อเหรอทำไมอ่ะ เล่าให้แม่ฟังหน่อยนะ ง่วง โกรธพ่อ
โกรธเรื่อง
โกรธเรื่องอะไรลูก อ้าวก็ต้องขึ้นสิพ่อก็ขึ้นไปดูเฉยๆว่าเออจะเสร็จยัง
อ้าว ก็เห็นไม่เรียนนะก็ต้องขึ้นไปเตือนสติหน่อยสิ
เออไม่เห็นต้องโกรธเลยลูก
แต่พ่อ
พ่อดุเป็นปกติ
พ่อบอกว่าไม่ให้เล่นไอแพด
ถูกต้องครับเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนไงครับแล้วจะได้เล่น iPad ได้ไงอะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ
เกี่ยวครับก็พ่อจ่ายตังค่าเรียนพิเศษให้ตลอดแต่หนูไม่ตั้งใจเรียนเลย เพราะฉะนั้นพ่อก็งด iPad ครับผม
แล้ว
ไม่ก็ตั้งใจเรียนสิเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเนอะตั้งใจเนอะตั้งใจใหม่เราก็เราก็จะได้เล่น
อืม
iPad เนาะ
เออถ้าตั้งใจเรียนก็ถึงจะได้เล่นนะครับ
อืมอืม เออเนอะลูกเนอะใช่ไหมครับ
พรุ่งนี้เรียนกับใคร
พรุ่งนี้เรียนกับครูเบน
ครูแบงค์ครับ
อ๋อพรุ่งนี้เรียนกับครูแบงค์ตั้งใจเรียนแน่นอนถอนหายใจหน่อยใช่ถอนหายใจหน่อยน้ำซุปเพราะว่าเค็มใช่ไหมคะ
เรียนกับคุณแม่
พ่อน่ารักใช่สู้ๆนะทุกคน สู้ๆนะทุกคน
กินข้าว
อะกินข้าวกัน
ป้อนแม่ก็ให้แม่ป้อน
ป้อนแม่
ป้อนป้อนแม่ไป
เออ อุ๊ยคอฟิลบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็แอบเอามาให้
ไม่มีทางครับ
อุ๊ย เออ
<laughs> ไม่มีทาง
เขาบอกว่าแต่งตัววันนี้พี่เลสหล่อเหมือนนักเรียนนอกเลย
พ่อพูดถูกแล้วเลสพี่เขาบอก
เทน้ำเป็ดออกหน่อยก็ดีไหมคะ <laughs> ไม่ทันแล้วพี่หนูโอเคเพราะเดี๋ยว
ของแม่เหรอ มันนี่มันซึมเข้าไปแล้วเห็นไหมล่ะมันซึมเข้าไปแล้วนี่ไง
มันซึมเข้าไปแล้วไง เออดูแล้วยิ้มตามเลยโอ้ยลูกตั้งใจเรียนก็ได้เล่นเห็นไหม
นี่ไง ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มสตาร์ทใหม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ได้เล่นเลย
ตั้งใจเรียนก็ได้เล่นครับ
แต่ไม่ได้เล่น
ได้เล่น
อ่ะก็ถ้าตั้งใจเรียนก็ได้เล่นแต่ถ้า
ใช่ไหมพ่อใช่ไหมใช่ไหมคะพี่พี่
ใช่ถ้าตั้งใจเรียนก็ได้เล่น
พ่อบอกว่าไม่ได้เล่นอีกอย่าง
เออ
อ้าวก็เพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนไง
วันนี้พ่อจับแต่งตัวค่ะเลยหล่อเป็นนักเรียนนอกเลย
พ่อพูด รอบ
พ่อพูดกี่รอบรอบเดียว
สอง
เอาเขาย้ำให้ฟังไงว่าถ้าไม่ตั้งใจเรียนก็งด iPad
เออหนูก็แค่ตั้งใจเรียน
ข้างล่าง
วิธีแก้ก็คือตั้งใจ
พวก รู้
ข้างบน
เรียนไง
ไม่มาได้ฟังแม่พวกเราหวังดีกับเลสจุดประสงค์ของเราสองคนไม่มีอะไรเลยเราแค่รักลูกแล้วก็เราหวังดีกับลูกแค่นั้นเอง
พ่อก็บอก
แค่นั้นเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราไม่ใช่ไม่หวังมันเกิดจากความหวังดี
อืม
ลูกเนอะมันเกิดนะใช่ไหมล่ะเออ เกิดจากความรักความหวังดีไปไหนลูก
ก็ถ้าอยากได้รางวัล
ตัวอะไรเลสอย่าไปจับนะ
ตัวอะไร
ไม่รู้ลูกเห็นตัวอะไรไม่รู้